ฮัลโหล hi hi ทักทายทุกคนด้วยนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับเกม MyLittlePony นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไร่แอปเปิลหวานนะคะ และวันนี้ก็เป็นวันที่ 1 กรกฎาคมใช่ไหม แล้วก็เป็นวันเสาร์และอีเวนต์ก็มาวันนี้ด้วยนะคะ ตอน 6 โมงเย็น ตอนนี้อีเวนต์ก็ใกล้จะมาแล้ว ตอนนี้เป็นเวลา 5 โมง 55 นาทีนะคะ ก็อีก 5 นาทีเดี๋ยวอีเวนต์จะมา ทุกคนพร้อมหรือยังใครที่ยังไม่ได้อัปเดตเกมมันก็อาจจะยังไม่ขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องอัปเดตเกมก่อนนะคะ เพื่อที่จะมาเล่นอีเวนต์ใหม่ โอเค และวันนี้ก็ มี รางวัลประจำเดือนมาด้วยนะทุกคน เป็นรางวัลโบนัสที่ให้เข้ามาล็อกอินทุกวันนะคะ ก็จะเป็นโพนี่ตัวนี้นะคะ น้องน่ารักอยู่นะ น่าจะอยู่ไร่แอปเปิล และที่สำคัญคือแจกกรอบรูปด้วยทุกคน วันสุดท้ายนะคะ ล็อกอินให้ครบนะ อย่าพลาดที่จะรับกรอบรูปนี้ น่ารักมากกรอบรูป แล้วก็ในวันที่ 9 ได้รั้วดอกไม้ด้วยนะทุกคน ตั้ง 10 รั้ว 10 อันเลย เพราะมันล็อกอินวันนี้ดีกว่าเราไปเสียเงินซื้อ แล้วก็มีของตกแต่งอันนี้ด้วยน่ารักมากนะคะ วันที่ 5 แล้วนอกนั้นก็เป็นเพชรเป็นเหรียญเป็น XP เนาะก็ตามนั้น แล้วก็ถ้าเข้าไปที่ Pony View นะคะ ก็จะเห็นรางวัลโพนี่ประจำเดือนที่สมัครสมาชิก Royal Club อันนี้ไม่ต้องเข้า Pony View ก็เห็นอยู่แล้ว เราพูดผิด นี่นะคะ ประจำเดือนนี้ โพนี่ประจำเดือนนี้เราเลือกเป็นเจ้าของโรงสีทอยัสนะคะ ซึ่งน้องอยู่ที่ไร่แอปเปิลอย่างที่เราลงไปในคลิปสั้นก่อนหน้านี้นะคะ น่ารักมาก แล้วก็คอนเทนต์เดือนถัดไปก็มีมาให้ดูแล้วนะคะ เป็นโพนี่ชาวเมืองอนาคตแผงคอน้ำตาล แล้วก็แขกงานแสดงอ่อนหวาน โพนี่ร้านขนมหวานนะคะ ตัวแรกเรามีแล้ว เราขาดตัวที่2กับตัวที่3นะคะ ซึ่งเลือกยากมาก ตัดสินใจไม่ถูกเลยว่าจะ เอาน้องตัวไหนดี เพราะว่าอยากได้ทั้ง2ตัวเลยนะคะ ก็ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีเดือนหน้านะคะ เดือนสิงหา แล้วก็ รางวัลที่ให้ดูโฆษณานะคะ รางวัลนี้ใช้เวลา1เดือนนะคะ 30 วัน ก็เป็นโพนี่ตัวนี้นะคะ เป็นหนุ่มแว่นมีหนวดตัวนี้นะคะ เป็นเอิร์ธโพนี่ นี่ทุกคนดู มีของตกแต่งน่ารักด้วยนะ ประมาณที่อะไรเนี่ย 1 2 3 4 อันที่5 เป็นรถเข็นนะคะ เหมือนรถเข็น แล้วก็มีแอปเปิล แล้วก็ติดรางวัลที่1ด้วย อันนี้น่ารักอยากได้นะคะ อยากเอามาตกแต่งไร่แอปเปิล เอ้า ทำไมน้องเข้ามาอยู่ในนี้ได้ เดินเข้ามาจากทางไหนเอ่ย โผล่มาได้ไง เข้ามาอยู่ในกรงเดียวกับเราตัวละครพิเศษของเรา เข้ามายิงฟันดูดิ โอ้โห แอบเข้ามาไม่ได้นะเนี่ย เดี๋ยวค่อยมาดูนะคะ ว่าวันพรุ่งนี้น้องจะออกไปหรือเปล่า โอเค ตอนนี้กี่โมงละ 58 แล้วทุกคน อีก2นาทีนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูเราไปเปิดหีบสมบัติได้โพนี่มา1ตัวนะคะ เราไม่ถูกรางวัลที่1ก็ไม่เป็นไร แต่เราได้โพนี่มานะคะ นี่ได้โพนี่มาโพนี่นักมายากลเงียบขรึมนะคะ ตัวนี้เราชอบสีนะ ส่วนตัวละ ก็เท่อยู่ ก็ได้มาตัวหนึ่งนะคะ ยังไม่ได้อัพเลเวลให้น้องเลย น้องก็จะอยู่บ้านหลังนี้นะคะ รีสอร์ทเสียดฟ้านะคะ อยู่กับโคศกยอดเชฟ แล้วก็จัมโบ้ดอน นี่อยู่กับ2ตัวนี้นะคะ แล้วก็อะไรอีก เราได้มาจากหีบนี้นะคะ หีบตรงนี้นะคะ ที่ต้องใช้กุญแจเปิด 25 ดอก นี่ เราเหลือเจ้าหญิงแอมโบเซียตัวเดียวนะคะ แอมโบเชีย เจ้าหญิงแอมโบเชียตัวเดียวเท่านั้นในหีบนี้นะคะ นอกนั้นก็ได้ไปหมดแล้วทั้งร้านค้าและตัวละครนะคะ อีกนิดเดียวเราจะได้หมดทุกข์หมดโศกกับ quest กลุ่มสักที มารอที่ไร่แอปเปิลกันเลยดีกว่า เดี๋ยวอีเวนต์จะมาละ ใช่ คว้าเดลเกตจอมขยันได้จากเกมหลอมรวมนะคะ เพื่อนๆก็อย่าลืมไปหลอมรวมของตกแต่งเพื่อที่จะได้รับน้องนะคะ น้องก็ออกแบบมาดีนะ สีสันสดใส น่าสะสมดีเหมือนกัน แล้วก็หลอมรวมแก๊สอยู่นะคะ ได้ไปประมาณ 273 แล้วนะคะ เดี๋ยวจะหลอมรวมให้ได้สัก 999 ก่อนค่อยมาเปิดนะคะ มาแล้วนะคะ อีเวนต์ของเรา ตอนนี้อีเวนต์ก็มา อ้าว ย้อนกลับไม่ได้ด้วย เผลอกดจิ้มไปละ ดีมาก ทีนี้ก็มาหารือแนวคิดเกี่ยวกับธรรมชาติที่เชื่อมโยงกับความรักของฮูฟิลกันเถอะ อุ๊ย เรากดข้ามไปไม่เป็นไรเนาะไม่ว่ากัน อันนี้ก็เป็น อีเวนต์ 10 วันนะคะ เล่นเหมือนเดิม เดี๋ยวส่ง Fluttershy ไปจัดชมรมอ่านหนังสือเพื่อนขนฟูก่อน
Oh, yes.
3 นาทีนะคะ นี่นะ เราจะให้โพนี่ตัวนี้ที่มาใหม่ของเรานะคะ
I'm
ไปทำ quest แทน Fluttershy โอ้ Fluttershy น่ารักมาก มาเร่งเวลาให้น้องดีกว่า เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวนะ มีใครลืมปิดไฟหรือเปล่าน่ะ อ้อ ฉันเอง โอ้ ตัวฉันน่ะ คิวตี้มาร์คของฉันกำลังเรืองแสง ไว้ฉันกลับมาแล้วเราค่อยหารือกันต่อนะทุกตัว ฉันต้องรีบไปคุยกับทวายไลท์สปาร์เคิลด่วนเลย เดี๋ยวเราค่อยมากด rank community ละกัน หู มีวัวด้วย เราตั้งใจจะซื้อวัวอยู่นะเนี่ย แต่ส่ง Fluttershy ไปทำ quest ก่อนนะคะ ให้เรนโบว์แดชไปทำแทน โอเค ไหนทวายไลท์ไม่เห็นมาเลย มาแล้ว หายตัวมาแล้วนะคะ โอเค แล้วก็กดข้ามไป ได้เพชรมาด้วย1เม็ด เราเกือบถึงแล้วดูสิ ภูเขาสโมกี้ จากที่ฉันศึกษามา มีหุบเขาที่งดงามมากอยู่ระหว่างยอดเขาอันยิ่งใหญ่2ยอด ว้าว และที่ไหนที่มีธรรมชาติก็ต้องมีเพื่อนสัตว์เยอะมากแน่ๆเลย ฉันโชคดีจังที่แผนที่คิวตี้มาร์คส่งมาที่นี่กับเธอ ฉันก็รู้สึกเหมือนกัน แต่เธอว่าเราจะเจอปัญหามิตรภาพแบบไหนกันน่ะ ไม่รู้สิ แต่ฉันว่าอีกไม่นานเราก็จะได้รู้แล้วล่ะ เพราะเราใกล้จะ เดี๋ยว นั่นใช่ฟักทองลอยมาทางนี้หรือเปล่าน่ะ ระวังนะ ฮีโร่หลักของเรานะคะ รู้สึกมันขาดอะไรไปเลยไม่ได้อ่านเนื้อเรื่องตอนแรก เผลอกดจิ้มพลาดไปนะคะ โอเครู้แล้ว นะ ทำไมสอนเยอะจัง โอเค พลังเต็มแล้วเราไปจัดการบอสขั้นแรกเลยละกันนะคะ เพราะว่าเขาต้องการที่จะสอนเราเหลือเกิน ช่วงนี้ก็เข้าสู่หน้าฝนแล้วบ้านใครฝนตกแรงบ้าง ตอนนี้เหมือนที่บ้านเราฝนกำลังจะตกนะคะ ลืมได้ยินเสียงลมพัดแรงละ โอ้ย ทำไมโพนี่ในอีเวนต์นี้ดูแบบหนวดเคราคิ้วเอยขนเอยรู้สึกรกรุงรังมาก คิ้วหนามากนะโพนี่แต่ละตัว เฮ้ย รางวัลเป็นล้านเพชรเหรอ ทุกคนรางวัลใหญ่เป็นล้านเพชร เห็นแบบที่เราเห็นไหม แล้วสวยด้วย โหห้ามพลาดนะเนี่ยแบบนี้มีล้านเพชรมาให้เราอีกแล้ว ว้าว นี่ เครื่องยิงกองฟาง แล้วที่สำคัญคือเป็นของตกแต่งระดับโปรนะเนี่ย สามารถบูตได้ทุกคน เฮ้อ เกือบไปแล้ว ฟักทองบินพวกนั้นมาจากไหนเนี่ย น่าจะมาจากม้าที่อยู่ตรงเครื่องยิงตรงโน้นนะ สวัสดีค่ะ คุณคะ หนูชื่อทวายไลท์สปาร์เคิล เป็นเจ้าหญิงแห่งมิตรภาพ และหนูมาช่วยแก้ไขปัญหามิตรภาพให้คุณค่ะ หนูชื่อ Fluttershy ค่ะ และหนูก็มาที่นี่ด้วย แล้วคุณทำอะไรอยู่เหรอคะ อ้าว เราก็ยิงฟักทองใส่พวกแมคโครเพื่อนบ้านของเราอยู่นะสิ ฉันชื่อมาฮูฟิล และเธอก็เสียเวลาเปล่าแล้ว เราไม่มีปัญหามิตรภาพอะไรสักหน่อย เรามีปัญหาเรื่องแมคโครต่างหาก พวกแมคโครที่มีแต่จะสร้างปัญหา อย่างวันนี้พวกนั้นก็ยิงก้อนกรวดใส่บ้านไร่ของเราจนพัง เราไม่เก่งเรื่องการสร้างบ้าน แค่ก้อนกรวดเล็กๆบ้านก็รับไม่ไหวแล้ว แต่ก็นั่นแหละ งั้นทำไมเราไม่ไปคุยกับพวกแมคโครแล้วฟังเรื่องราวจากฝั่งของพวกเขาดูล่ะคะ เมื่อรู้ความจริงทั้งหมดแล้วเราก็จะจบเรื่องนี้กันได้อย่างมีเหตุมีผล และบางทีระหว่างนี้คุณน่าจะหยุดยิงฟักทองก่อนนะคะ พวกสัตว์กลัวไปหมดแล้ว คุณแมคโครคะ นี่คุณแมคโคร สวัสดีค่ะ หนูชื่อทวายไลท์สปาร์เคิล เป็นเจ้าหญิงแห่งมิตรภาพ และเดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวก่อน เรามาอย่างสันตินะคะ ขั้น2เราก็ไม่มีผู้ช่วยแล้วทุกคน เราก็ส่งแค่ Fluttershy มาสู้ตัวเดียวนะคะ ก็ปล่อย Fluttershy ปราบลูกสมุนไป ทีนี้เรามาดูส่วนของ community กันดีกว่า โอ้โห เรามีผู้ช่วยแค่ 3 ตัวเองนะคะ รางวัลเป็นใครอะ เมเปิลแอปเปิล อวตารหายากนะคะ รางวัล top 500 เนี่ย เราตั้งใจจะซื้อวัวอยู่นะเนี่ย มูเรียล่า เราว่าจะซื้อวัวนี่แหละ ว่าจะเติมซื้อนะคะ แต่ว่า มาฮูฟิลก็น่าซื้อปะ ขาย 99 เอง แต่ยังไงดีอะ เราอยากได้วัวมากกว่า แล้วใครอีกเนี่ย นักสำรวจแคนเทอร์คีก 450 เฮ้ย สถาปนิกแมคโคร ตัวนี้พันเพชร ขุดเพชรได้เหรอ นี่น้องวัวนะคะ ขาย 480 โอ้ เดี๋ยวเราค่อยมาดูตัวละครนะทุกคน เราขออนุญาตกดไต่แรงก่อนนะคะ ใครที่มีมาฮูฟิลกับน้องวัวนี่โชคดีมากเลยอะที่ได้เติมซื้อไป แต่ว่าเราก็จะเติมอยู่นะตอนกลางวัน แต่มันก็แบบ รอดูตัวละครในอีเวนต์ดีกว่าว่าจะเป็นตัวอะไรบ้างเผื่อได้เติมนะคะ แต่ก็ไม่น่าเชื่อว่าน้องวัวกับมาฮูฟิลที่มาขาย จะมาเป็นผู้ช่วยไต่แรง community นะคะ งั้นมันก็ทำให้เราตัดสินใจได้ง่ายขึ้นว่าเราอาจจะเติมซื้อน้องวัวนะคะ ให้น้องวัวมาเดินในไร่แอปเปิลหวานของเรา เพชรเราก็น้อยมากๆเลยตอนนี้ เพราะว่าเราไปใช้เพชรในการซื้อพลังงานนะคะ เพื่อไต่แรงมินิเกมท้องฟ้าปลอดโปร่ง เพื่อที่จะได้รับอันธพาลอะไรสักอย่างนะคะ อยากได้ เพราะมีเพื่อนไปแล้ว1ตัวนะคะ ก็เลยอยากได้มาเพิ่มอีก จะได้แบบเข้าใกล้รางวัลคอลเลกชันนั้น ให้มันสำเร็จสักทีนะคะ เราอยากให้เกมเนี่ยแก้ไขบั๊กเวลาไปเยี่ยมเพื่อนมากเลย เวลาเรามีเพื่อนมาเพิ่มใหม่ๆอ่ะ เราชอบไปเยี่ยมบ้านเพื่อนไม่ได้นะ เราไปเยี่ยมได้แต่บ้านเพื่อนคนที่แบบเป็นเพื่อนกันนานมากๆแล้วตั้งแต่เล่นแรกๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ใครที่แบบเพิ่งเป็นเพื่อนกับเราอ่ะ เราเข้าไปเยี่ยมบ้านไม่ได้เลย ไม่ชอบเลยอะ ไม่รู้เราเป็นคนเดียวไหม หรือว่ามันเป็นเฉพาะคนที่ใช้ iOS อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน ไม่ได้คุยกับใครเลย ก็เลยไม่รู้นะคะ เหมือนมันต้องรอสักพักแบบยาวๆเลยถึงแบบไปเยี่ยมเพื่อนได้ อันนี้ก็ไม่เข้าใจระบบเกม แต่ว่า background อีเวนต์นี้ก็สวยนะเนี่ย อุ้ย เผลอกดผิด กดได้เลยอีก 20 แต้ม ต่อไปท้ายแล้วนะคะ ตอนนี้มีเพชร 59 เม็ดแล้วเหรอ จาก 53 เม็ดป่ะ เราได้มาเพิ่มอีก 6 เม็ดในการกดไต่ rank community นะคะ เราว่าเราไม่ติด top 100แน่เลยผู้ช่วยเราน้อย แล้วเราคิดว่าผู้เล่นเก่าหลายคนนี่น่าจะมีผู้ช่วยเกือบครบแน่ๆเลย น่าจะสู้ไม่ไหวนะคะ อาจจะได้แค่อวตารนะ หรือไม่ก็ได้แค่เพชร 20 เม็ด ไม่เป็นไร เมเปิลแอปเปิล เรียบร้อย มาดูรางวัลกันทุกคน รางวัลขั้นแรกเราได้ไปแล้วใช่ไหม เป็นของตกแต่ง แล้วก็ มีแบบ ของตกแต่งระดับโปรมาบูตให้เราด้วยนะคะ อันที่2ก็เป็นของตกแต่งระดับโปรเหมือนกันทุกคน เป็นบูธเวลานะคะ ขั้น3เป็นอะไรอ่ะ โอ้ ขั้น3เป็นกรอบรูป กรอบน่ารักอีกแล้วทุกคน ขั้น4 โคนี่เกษียณอายุแมคโครนะคะ สวยอยู่ตัวนี้ ขั้นที่อะไรอ่ะ ขั้น5 หม้อฟักทอง อันนี้น่าจะเป็นร้านค้าแล้วแหละ น่ารัก น่ารักอีกละ ขั้น6 นักดูท้องฟ้าฮูฟิลนะคะ ตัวนี้ก็สวยอีกละ ออกแบบดีจริงๆ ตัวละครแล้ว รางวัลขั้น7 เป็นน้ำพุที่ระลึกภูเขาสโมกี้นะคะ เฮ้ย ของตกแต่งดีมาก ร้านค้าดีมาก นี่ร้านเพชร ทุกคนแล้วมีโพนี่ขุดเพชรมาอีกแล้วอ่ะ มาดูคอลเลกชันกัน เฮ้ย ราคา 999 หรอ ถูกกว่าอีเวนท์ที่ผ่านมาเนี่ย ขายถูกเพราะน้องเป็นเอิร์ธโพนี่หรือเปล่าเนี่ย อันนี้ 1,490 นะคะ อันนี้แพงกว่า พวกแมคโคร กับโฮฟิล โอ้ย น่าเติมนะ แต่ไม่มีเงิน ตัวนี้ชื่อ Point Dexter นี่เอง โพนี่ยิงฟันตัวนี้ เดี๋ยวรับ พวกอาหารก่อนนะทุกคน นี่เราก็จะให้โซนตรงนี้นะคะ สามเหลี่ยมตรงนี้นี่แหละ เราจะมาแต่งบ้าน แต่ว่าเราจะมาแต่งให้อีเวนต์ใหม่เนี่ย อยู่โซนนี้นะคะ โซนสามเหลี่ยมนี้ เดี๋ยวเราค่อยย้ายกรงสัตว์ออก ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาดูเซตกันก่อน มีเซตอะไรบ้าง นี่กดตัวละครนะคะ เพื่อความง่าย อ้าว กดตัวละคร โอเค มีใครบ้าง มีฮูป ตัวนี้ไม่ซื้อนะคะ ตัดทิ้งไป มาฮูฟิล 99 บาท น่าซื้ออยู่ แต่ เราอยากได้วัวมากกว่า โพนี่เกษียณอายุ ขายแยกนะเนี่ย ขายแยกจากคอลเลกชันใช่ไหม มา 199 แล้วก็นักเกษตรศาสตร์ฮูฟิล นักไต่เขาฮูฟิล เราอยากรู้ราคาตัวที่ขุดเพชรจัง นี่เราอยากได้น้องวัวนะคะ ได้ถังแอปเปิลอีก5 ไม่รู้ให้มาทำไม แล้วก็ได้เพชร 25 เม็ด ราคา 300 อ๋อ นี่ไง ราคาสถาปนิกแมคโคร 499 นะคะทุกคน น้องดูถึกมากเลยอะหน้าตา ดูโหดอยู่นะ ทุก 16 ชั่วโมงจะได้เพชร 2 เม็ด คุ้มไหมเนี่ย ได้เพชรมาอีก 40 คือโพนี่ขุดเพชรอะเนาะ เขาขายกี่วันนะเมื่อกี้ เขาไม่ได้บอกใช่ไหม ว่ามาลดกี่วัน โอ้ใช่ไม่ได้บอก เอ้ย เอาไงดี booster token อื่นๆ ใช่ ตอนนี้เราให้พิกเคิลบาเรลมาเก็บมัดฟางนะคะ ตอนนี้เราเก็บได้แค่ 8 อันเอง ขาดอีกตั้ง 42 อัน ก็จะผ่านเพจนี้ยาวๆเลยอยู่ยาวๆ แล้วก็ตัวนี้นะคะ เป็นบ้านของโพนี่รายเดือนที่เราเอามา ที่เรารับมานะคะ น้องน่ารักมาก สีโคตรละมุน หมวกก็โคตรน่ารัก ดูสีโคตรสดใสเลย น่ารักจริง ใครที่เติมสมัครสมาชิกเราแนะนำเลยเอาตัวที่3ดีกว่าเนี่ย เจ้าของโรงสีนะคะ ไหนมาดูตัวละครกัน พิงกี้พายตะวันตกนะคะ เป็นผู้ช่วย แล้วก็นี่มีมูเรล่า แล้วก็มาฮูฟิล นักสำรวจแร่แคนเทอร์คี นักเกษตรศาสตร์ ชาวไร่ ชาวสวน นักสมุนไพร นักพืชสวน นักไต่เขา ชาวนา ราคาก็แพงทั้งนั้นเลย โพนี่เกษียณอายุ ช่างปั่นได้ แล้วก็สถาปนิกแมคโครนะคะ ตัวนี้น่าเติมอยู่ แต่ก็แพงอยู่นะ ช่างฝีมือ ช่างไม้ นักสำรวจแหล่งน้ำ ช่างเหล็ก ช่างเครื่องกล ช่างประปา แกงแมคโครนี่จะเป็นพวกช่างเหล็กกล้า คนขายเครื่องมือนะคะ ส่วนฮูฟิลเนี่ยเป็นชาวไร่ชาวสวน ก็ดูจากสีก็รู้แล้ว สีน้ำตาลก็ดูแบบทำงานเกี่ยวกับดิน เกี่ยวกับพื้นดิน สีออกเทาๆก็จะทำงานเกี่ยวกับก่อสร้างนะคะ มันก็แบบ ก็สามารถแยกได้ตามหลัก common sense ของเราเอง เรามาตั้งของตกแต่งดูดีกว่าเนาะ เราจะบูท เนี่ย ตั้งให้บูท ตั้งให้บูทกับ พวก แปลงผักไม่ได้ ตั้งได้แต่กับร้านค้านะคะ ตรงนี้ได้นะ อู้ ตรงนี้ได้3ล้านเลยทุกคน แล้วเครื่องยิงได้ด้วย น่ารักอีกละ นี่ทางเดินหินแอปเปิลหวานนะคะ ที่เราเติมซื้อมา เดี๋ยวเรามาย้ายตัวนี้ถูกไหมอะ ไม่บูทแล้วหรอ หรือยังไง ก็บูทอยู่ อันนี้ก็บูท มากสุดได้แค่4ป่ะทุกคน น่าจะใช่นะ ได้แค่4อันนะคะ 1 2 3 4 ได้แค่4ล้าน โอเค ตั้งไว้เดี๋ยววันพรุ่งนี้ เก็บเกี่ยวรอบหน้าใช่ รับของ เขาเรียกอะไร เวลามันรีรอบหน้ามันถึงจะได้ การบูทนะคะ พูดยากจัง ช่างมันเถอะ ก็เอาเป็นว่าเราได้มาแล้ว แล้วทีนี้ก็มาดูสิ Fluttershy ยังป่าไม่เสร็จเลยทุกคน เราจะซื้อ เฮ้ย คงต้องบอกลาน้องวัวแล้วไหมเนี่ย หรือยังไงดี คือเราอยากได้วัว แล้วทำไมต้องมีตัว หาเพชรมาด้วยไม่เข้าใจ 500 กับ 300 อ่ะ 800 บาท เอาไงดีอ่ะ โอ้ย เราว่าตัวขุดเพชรนี่ มันก็โอเคนะ ถึงนะซื้อน้องวัวไปเราก็ไม่ได้รางวัลท็อป100อยู่ดีปะ ใช่ คงไม่ได้หรอก ซื้อสถาปนิกแล้วกัน สถาปนิก มา มากดซื้อแล้วนะทุกคน โอเค 500 บาท โอเค มีใครจะเติมซื้อเป็นเพื่อนเราไหม เราซื้อแล้วนะ เนี่ย มีเสียงแจ้งเตือนเงินออกละนะคะ รับไปสถาปนิกแมคโครนะคะ น้องวัว หนักใจอะ อยากได้น้องวัว มีใครใจดีอยากโอนเงินให้เราไหม มา ต้อนรับสถาปนิกแมคโครกันทุกคน เฮ้ย น้องมีบ้านแล้วเหรอ อยู่บ้านหลังไหนเนี่ย ฮะ เฮ้ย อยู่ไหนอะ หาไม่เจอ โอ้ นี่บอลลูนเพิ่งมา อยู่ตรงนี้เลยเหรอ นึกว่าจะได้บ้านหลังใหม่ โอเค ตอนนี้ฝนตกแรงมาก ทุกคนอาจจะได้ยินเสียงฝนตกก็ได้ ต้อนรับแล้ว ต้อนรับแล้วนะ ดูหน้าอย่างเถื่อนน่ะ สถาปนิกแมคโครเป็นผู้หญิงปะ ขออ่านหน่อยนะ เวลาที่ไม่ได้สร้างบ้านอยู่ เธอชอบกินไอศกรีมฟักทอง อร่อยอร่อยหลังเลิกงาน เฮ้ย เป็นผู้หญิง แต่น้องเถื่อนจัด ขุดหาเพชร นี่ไง เป็นโพนี่ขุดเพชรจริงๆนะคะ ใช้วิธีการขุด 16 ชั่วโมง ส่งน้องไปเลยได้ไหม เดี๋ยวค่อยส่งแล้วกัน ให้น้องมาวิ่งเล่น ให้คุ้นเคยกับ เมืองก่อนละกันนะ เดี๋ยวเราจะย้ายบ้านน้องมาอยู่ตรงโซนที่เราตั้งใจจะสร้างละกัน เป็นบ้าน แถวนี้นะ มาอยู่นี่นะคะ ได้มาแล้วโพนี่ขุดเพชร1ตัว โอ้ยอยากได้วัวทุกคน ทำไงดีซื้ออีกดีไหม เดี๋ยวขอดูเงินแป๊บนึงนะ ให้ตายเถอะ ทำไมเสียเงินเยอะจัง ซื้อลอตเตอรี่ก็ไม่ถูก แต่อยากได้อ่ะ อยากได้ก็จัด ขอซื้อวัวนะทุกคน ซื้อแค่นี้แหละ เราไม่เติมอีกละ มา วัว วัวมาเถอะ เพราะว่าอยากได้วัวมากกว่าไอ้ตัวขุดเพชรอีก มา มูเรียล่า ซื้อไปเลย2ตัว มีใครจะซื้อเป็นเพื่อนเราไหม เรียบร้อย ลาก่อนเงิน เริ่มต้นเดือนกรกฎาได้ดีมากๆเลยนะคะ เสียเงินไปแล้ว ทุกคน เดือนนี้เราคงจะ ไม่ได้กินกับข้าวอร่อยๆแล้วแหละ ซื้อสำเร็จละ โหลดนานนิดนึงนะคะ ฝนตกอาจจะเน็ตไม่ดี มันก็เลย โหลดนาน รับมูเรียล่ามา <sighs> มาแล้วมูเรียล่า น้องจะอยู่บ้านหลังไหน ทุกคน เราว่าน้องอยู่บ้านหลังนี้อ่ะ นี่ อยู่หลังนี้แน่ๆเลยกับพวกหมูเนี่ย กดแล้วนะ ชึบนั้น มาละ รอดูบอลลูนเลย อ้าว อยู่ไหนอีกแล้วเนี่ย นี่ไงบอลลูนมาแล้ว มาแล้ว เอ้า อยู่บ้านหลังนี้เหรอ ดูบอลลูนที่น้องวัวนั่งมาตูดอย่างโด่งเลยอะ โคตรน่ารัก เอ็นดูน้อง แลบลิ้นปะเนี่ย เฮ้ย แลบลิ้นจริง เห็นไหม คิดไม่ผิดที่ซื้อเลย ถึงแม้จะไม่มีเงินก็ตาม แต่ น้องวัวน่ารักจริง อ่ะ ดูวัวแลบลิ้น เฮ้ย น้องน่ารักเกิน ดู อุ้ยเราอยากมีฟาร์มวัวเลยว่ะทุกคน กระท่อมลูกทุ่งนะคะ น้องอยู่กระท่อมลูกทุ่ง ย้ายบ้านให้น้องดีไหมเนี่ย ถือว่าเป็นตัว อีเวนต์ ไม่ต้องย้ายหรอก น้องเป็นแค่ผู้ช่วย community อยู่นี่แหละ นี่น้องวัว เดี๋ยวค่อยไปตัดลงคลิปสั้น น้องวัวแลบลิ้น หุย โคตรน่ารักเลย เราโคตรชอบ น่ารักจัด หน้าโคตรกวนอะ นี่มูเรียล่า เธอเพลิดเพลินกับการใช้ชีวิตที่เรื่อยเฉื่อย แต่ก็ไม่ลังเลที่จะย้ายตัวเองถ้ามองเห็นงูผ่านมา โอเค น้องน่าจะเอื่อยเฉื่อยจริง โอ้แลบลิ้นด้วย โอ้ยโคตรชอบหน้าตา สุดจัด น้องน่ากวนมาก โอเคทุกคนนี่แหละ วันแรกสำหรับอีเวนต์ของเรานะคะ เอาน้องมู น้องวัวมาอะไรดี มาไต่แรงก่อน เห็นไหมแป๊บเดียวทุกคนดูเราตกท็อป100แล้วเนี่ย เป็นอะไรที่ไวมาก ต่อให้เราซื้อน้องวัวมาเห็นไหม มันก็ไม่ทำให้เราติดหรอกจนถึงวันสุดท้ายนะ หวังแค่อวตารก็พอ เฮ้ย แต่วัวน่ารักจริง อนาคตจะมีอะไรมาอยู่ไร่อีกไหมเนี่ย มีแกะ มีหมู มีกระต่าย มีวัวละ ต่อไปต้องเป็นไก่แล้วแหละ ต้องเป็นเป็ดไก่แล้วแหละ แล้วก็อยากให้ทางเกมขยายไร่แอปเปิลให้เราด้วยนะคะ ขึ้นมา ลำดับที่ 41 เลย ขาดพิงกี้พายนี่แหละ กับตะแก่นี่ ไม่ซื้อเด้อ โอเค ไม่มีเงินละ จัดไปแล้ว2ตัวนะคะ จุกๆ เรามาดูชุดของ Fluttershy กันก่อน นี่ ชุดนะคะ จะเป็นยังไง ขั้นแรกชุดธรรมดามาก แต่ก็น่ารักอยู่นะ ขั้น2 เฮ้ย ขั้น2 ทรงผมแบบฟูๆนะคะ แบบว่าผมยุ่งนิดนึง แต่สวยนะ เจาะหู3รูอ่ะ ก็ไม่ธรรมดานะ Fluttershy เนี่ย นี่ชุดขั้น3 ชุดขั้น3นี่สวยเลย สวยเลยอันเนี้ย ขั้น3 ขั้น4 เอ้ย ขั้น4อย่างเท่ เอ้ย ชุดดีทุกชุดเลยรอบนี้นะคะ ทุกคนอย่าลืมอัพชุดกันนะ โอเคมา ต่อ เราจบแล้วนะคะ คลิปนี้เราจะตัดจบไปเลยแล้วเราก็จะรอจัดโซนนี้นะคะ เป็นโซนมาฮูฟิลกับแมคโครนะคะ โซนสามเหลี่ยมตรงนี้แหละ เดี๋ยวเราค่อยมาส่งโพนี่ไปขุดเพชรนะคะ เดี๋ยวจะมาตัดเป็นคลิปสั้นก่อนแล้วค่อยมาส่งน้องไปขุดเพชร โอเค งั้นคลิปวันนี้ก็จะจบลงเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม แล้วก็ขอให้ทุกคน ผ่านอีเวนต์นี้นะคะ เพราะว่าเป็นอีเวนต์ที่ดีมากๆ อีเวนต์10 วันที่คุ้มมาก ของตกแต่งก็เป็นของตกแต่งระดับโปรนะคะ อยากให้ทุกคนได้มีกันทุกคนเลย แล้วก็ โพนี่นะคะ โพนี่ก็ออกแบบดีมาก ถึงแม้ว่าจะเป็นแค่เอิร์ธโพนี่ธรรมดานะคะ แต่ก็ออกแบบดีจริงๆ น่ารัก แล้วก็ที่สำคัญรางวัลขั้นสุดท้ายนะคะ ต้องไปให้ถึงนะ ทุกคนมันเป็นร้านเพชร อยากให้ทุกคนได้มีร้านเพชร จะได้แบบสะสมเพชร เก็บเพชรกันได้เร็วๆ ไว้ซื้อตัวละครที่เราอยากได้กันนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมอีกรอบนึงนะคะ ขอบคุณมากๆเลย แล้วตอนนี้ก็ Subscriber ของเรานะคะ ก็มี 300 แล้วนะคะ ทะลุ 300 แล้วก็ ขอบคุณจริงๆที่กดซับให้เรานะคะ กดติดตาม ขอบคุณมากๆเลย เป็นกำลังใจในการทำคลิปมากๆ ถึงแม้จะขึ้นช้ากว่าช่องอื่น กว่าช่องชาวบ้านก็ตาม เพราะว่าเราไม่ได้ไปโปรโมทคลิปอะไรที่ไหนเลย เราก็อัดไปธรรมดาธรรมดาตามภาษาคนนะ เราก็เล่นเกมนี้เป็นเพื่อนทุกคนเฉยๆ เล่นแบบเป็นฟีลแบบเป็นเพื่อนกัน มีอะไรก็แบบมาอัปเดตให้ฟัง หรือว่ามาพูดคุยกันเล่นๆนะคะ ก็ไม่มีอะไร จุดประสงค์ของช่องก็มีแค่นี้แหละ แต่ว่ามีซับมาเพิ่มมันก็ดีเหมือนกันนะคะ เผื่อแบบอนาคตมันมีเกมอะไรที่แบบเราเล่นแล้วแบบเพื่อนเพื่อนเล่นเหมือนกันเลยจะได้มาเล่นด้วยกันเนาะ แต่ว่าตอนนี้ก็มีแต่เกมโพนี่นะคะ ที่เล่นเกมอื่นไม่ค่อยมี feel อยากเล่นเลย สงสัยแก่แล้วนะคะ ก็โอเคไว้เจอกันวันพรุ่งนี้เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูนะคะ ว่าเล่นอีเวนต์ไปถึงไหนเนาะสำหรับวันที่2สำหรับวันแรกนะคะ ก็ จนแล้วนะคะ จนชีวิตจริงจน แต่ชีวิตในเกมก็คือแบบ ฟูฟ้านิดนึง ฟาร์มใหญ่นิดนึง พื้นที่เยอะนิดนึงอะไรอย่างนี้เนาะ ก็บ๊ายบาย ไว้เจอกันพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบาย